ใครเห็นก็ว่าไม่รอด ปลาตัวนี้เขาท้องอืดบ่อยครับทุกคน ครั้งนี้ก็คือรุนแรงที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเจอมา หงายท้องลอยอยู่บนอากาศ แล้วก็ทรงตัวไม่ไหวแล้วครับ อาการแบบนี้ถ้ามือใหม่บอกเลยว่าน้ำตาเล็ด โอเค มาเริ่มกันเลยอย่าเพิ่งตกใจ คลิปที่แล้วผมใส่ดีเกลือฝรั่งไปถ้าท้องอืดแบบไม่เยอะมาก แต่ถ้าเจออาการหนักๆแบบนี้จัดไปเลยเมทิลีนบลู 4 หยดรู้เรื่องที่แปะราคา 200อ่ะมันคือร้านแถวบ้านนะ ใครจะซื้อร้านแถวบ้านก็ได้ฮะเมทิลีนบลูส่วนใหญ่ร้านปลาสวยงามทั่วไปจะมีฮะอัตราส่วนที่ผมใช้จำไว้ดีๆนะครับน้ำ1ลิตร ผมจะใส่เมทิลีนบลูลงไป 4 หยด และนี่คืออาการหลังจากใส่เมทิลีนบลูลงไป 2 วันผมลืมบอกไปฮะเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับทุกคนผมเปลี่ยนน้ำ100%เพื่อให้ขี้ปลาที่เขาขับออกมาเนี่ยทิ้งออกทั้งหมดให้ปลากลับมาว่ายน้ำปลอเลยครับทุกคนปลาตัวนี้สังเกตที่หางดีๆนะครับเหมือนมันจะพิการที่หางครับหางมันคดขึ้นเห็นไหมแต่ตอนที่ผมซื้อมาคือผมซื้อมาตอนเล็กๆครับทุกคนเหมามา 3 ตัวตอนนั้นเขาขายมา 9,000 นี่คือวิดีโอแรกที่ผมได้เห็นเขานะครับตอนนั้นบอกเลยว่าหลงรักมากๆ ตอนนี้ก็รักครับเพราะว่าเลี้ยงมาหลายเดือนแล้ว และก็ที่เขาแพงเพราะว่าเขาเป็น F1 ครับก็อย่างว่าลูกปลาหัวล็อกยังไงก็แพง คลิปนี้อยากจะบอกว่าใครที่บ้านยังไม่มีเมทิลีนบลูหาไว้ติดบ้านนะครับปลาที่ซึมหรือว่าปลาที่ลอยน้ำแบบที่ผมให้ดูในต้นคลิปหยดตามที่ผมบอกได้เลยครับน้ำ1ลิตรใช้เมทิลีนบลู4หยดรอประมาณ 1-2 วันปลาคุณจะกลับมาว่ายน้ำป๋อแบบนี้เลยครับจะมาบอกข้อมูลดีๆใหม่ hatyaimollyfish